โบถ้ายืนนานๆเดี๋ยวมันก็ล้มนี่ นั่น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  โอ้ เมื่อกี้เด็กตกสไลเดอร์นะคะ เป็นไงบ้างคะ โบนาเป็นไงบ้าง เจ็บไหม ไม่เจ็บ ร้องไห้ไหมคะ ร้องไห้ไหม ไม่ โอเค เก่งมาก ใครเก่งที่สุดยกมือขึ้น ใครเก่งที่สุดยกมือขึ้น ยกมือขึ้นสูงสูง ยกมือขึ้นสูงสูงโอเค เก่งมากค่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย
กินเลย
กินอะไร กินอะไร เฮ้ย กินอะไร กินอะไรเอ่ย
เปรี้ยว
เปรี้ยว กินอะไรคะ กินอะไร มันแตกในปากนะคะ
เปรี้ยว
อุ้ย มันเสียงแตกแก๊บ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 ในปากเลย อ่ะกินอะไร
อย่าไปหมด
ว้า หลังจากที่ตกสไลเดอร์แล้วก็มานั่งกิน อะไรก็ไม่รู้ เอ้า เอ้า ฟังเสียงนะคะ ฟังเสียง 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 เฮ้ย เฮ้ย มันแตกในปาก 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 ขนมอะไรก็ไม่รู้ มันแตกในปากค่ะ
แบบ
โอ้ย เป็นขนมที่พี่เน่ซื้อมาแล้วให้น้องกิน มันเป็นขนมที่เป็นเหมือน
เม็ดปอแปะ
เม็ดปอแปะเหรอ กินแล้วมัน อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย มันแตกในปาก <laughs> โอ้ย กินแล้วไปแปรงฟันนะ ไปแปรงฟันนะ เข้าใจหรือเปล่า โอเค บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
เบอร์เดอร์ที คิตตี้พี่